ข่าวคริปโตที่สำคัญในช่วงเดือนตุลาคมนะครับสายคริปโตไม่ควรพลาดนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่จะพาเพื่อนๆไปติดตาม ทุกข่าวสำคัญนะครับในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับ คำเตือนนะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นและไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ เอ่อคืนนี้เองเนี่ยการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วนะหรือว่าตัว Federal Reserve Minute Release นะครับธนาคารกลางนะสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดเนี่ยเตรียมที่จะเผยแพร่การประชุมล่าสุดในวันนี้นะซึ่งนักลงทุนทั่วโลกจับตา ดูอยู่นะว่ามุมมองของเฟดต่อแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยในอนาคต หลังจะเป็นอย่างไรนะครับหลังเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลงนะรายงานฉบับนี้เนี่ยอาจบ่งชี้ว่าการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับซึ่งจะส่งผล โดยตรงนะต่อต้นทุนการกู้ยืมและสภาพคล่องของตลาดนะครับ โดยดัชนีนะตัวฟิวเจอร์ของสหรัฐอเมริกาขยับขึ้นเล็กน้อยนะดาวโจนส์เองเนี่ยก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฟิวเจอร์ ศูนย์ จุดเพิ่มนะ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตลาดคริปโตที่อ่อนไหวต่อทิศทางนโยบายการเงินอาจผันผวนทันทีนะครับที่รายงานถูกเผยแพร่หากเฟดมีท่าทีผ่อนคลายหรือว่าหรือว่าโดวิสนั้นเนี่ยจะเป็นแรงหนุนสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นและคริปโตนะครับแต่หากสัญญาณออกมาค่อนข้างที่จะเข้มงวดหรือฮอกวิสนั้นเนี่ยก็อาจ กดดันราคาลงนะครับ ซึ่งติดตามกันนะคืนนี้นั้นเนี่ยก็จะมี รายงานนะสรุปการประชุม ของเฟดออกมาด้วยนะครับ ในส่วนของเอ่อราคาทองคำเองนะภาพใหญ่เนี่ยก็ทำสถิติสูงสุดนะไปที่ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ ต่อออนแล้วนะสำหรับราคาทองคำนะราคาทองคำพุ่งสูงจุด ทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลนะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ย ขึ้นมาอยู่เหนือ สี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนนะครับในวันนี้แล้วนะโดยได้แรงหนุนจากความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์นะความต้องการป้องกันเงินเฟ้อและความคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยในอนาคต ในส่วนของไม่ใช่แค่ราคาทองคำนะตัวซิลเวอร์เองก็ปรับขึ้นตามนะและเข้าใกล้ระดับสูงสุดเช่นกันนะครับ ข่าวอื่นๆนะที่ต้องติดตามดูนั้นเนี่ยนั่นก็คือรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะปิดทำการบางส่วนเข้าสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับหรือว่าตัว ยู เอส Government Shutdown นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวภาวะนะตัว เอ่อ Government Shutdown ของสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะครับโดยยังไม่มีแนวโน้มยุตินะเนื่องจาก รัฐสภายังไม่รัฐรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เรียกว่ายังไม่ตกลงกันที่จะไม่ได้นะครับอยู่ตอนนี้ ส่งผลกระทบนะต่อข้าราชการจำนวนมากด้วยนะแม้ตลาดหุ้นยังคง ยืนได้ในช่วงแรกนะแต่หากปัญหายืดเยื้ออาจกระทบต่อ การเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับความเชื่อมั่นของนักลงทุนและความน่าเชื่อถือด้านเครดิตของรัฐบาลได้นะตลาดคริปโตเองนั้นเนี่ยแม้จะไม่ได้ผูกโดยตรงกับภาครัฐนะครับแต่ก็อาจได้รับผลกระทบทางอ้อมนะเช่นการแข็งค่าของดอลลาร์หรือบรรยากาศการลงทุนแบบหนีความเสี่ยงนะครับข้อมูลจากอดีตชี้ว่าช่วงปิดหน่วยงานรัฐมักทำให้ตลาดปรับตัวย่อลงนะตลาดหุ้นย่อลง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จริงๆก็จะกลับขึ้นมาได้นะอย่างที่ผมเคยแชร์เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะครับ ตลาดเองนั้นเนี่ยในช่วงที่ government shutdown นั้นเนี่ยสุดท้ายจะกลับขึ้นมาได้อยู่เสมอนะครับ ในส่วนของตลาดคริปโตเองนะมูลค่าโดยรวมนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงนะครับ ในช่วงที่เกิดความผันผวนแบบนี้อยู่นะ ซึ่ง ข่าวอื่นเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของความกังวลด้านกฎระเบียบต่อการโทเคนไนซ์หุ้นอยู่นะครับซึ่งบริษัทคริปโตหลายแห่งนะ ก็ กำลังนะที่จะเร่งพัฒนาเทคโนโลยี tokenization นะเพื่อแปลงหุ้นแบบดั้งเดิมให้เป็นโทเค็นบนบล็อกเชนนะซึ่งสามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและถือครองแบบ เศษส่วนได้นะหรือว่า fractional ownership นะครับอย่างไรก็ตามนะ นวัตกรรมนี้นั้นเนี่ยกำลังถูกจับตามองจากหน่วยงานกำกับนะเนื่องจากมีความเสี่ยงด้านการคุ้มครองนักลงทุนการหลอกการหลอกลวงและการปั่นราคาตลาดนะครับหากแนวคิดนี้ได้รับการยอมรับในวงกว้างจะสามารถเพิ่มความต้องการดอลลาร์ในระบบถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับตามการประเมินของ เจ พี Morgan แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเพิ่มแรงกดดันต่อการออก กฎควบคุมใหม่ๆนะครับนักลงทุนในตลาดหุ้นอาจเห็นการแข่งขันหรือการ integration หรือบูรณาการกับสินทรัพย์โทเค็นเหล่านี้ส่วนผู้ถือคริปโตจะได้ประโยชน์จากการ ขยายตลาดนะครับโดยเฉพาะสินทรัพย์โลกจริงหรือว่า Real World Asset นะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอ นั่นเองนะการพัฒนาเทคโนโลยีเทคโนโลยีนี้นั้นเนี่ยจึงเป็นจุดตัดสำคัญระหว่างโลกการเงินดั้งเดิมนะครับและโลกดิจิทัลที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ และแน่นอนนะว่าในช่วงเดือนตุลาคมและ quarter ที่สี่นั้นเนี่ย มีกฎหมายหนึ่งนะที่น่าติดตามติดตามนะก็คือร่างกฎหมาย Clarity Act นะครับของสหรัฐอเมริกานะที่มีเป้าหมายสร้างกรอบกำกับดูแลที่ชัดเจนสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin และ Ethereum นะครับ หรือว่าตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะ โดยแบ่งอำนาจระหว่าง เซก นะครับดูแลโทเค็นลักษณะหลักทรัพย์นะครับและ ซี เอฟ ที ซี ก็จะดูแลโทเค็นลักษณะ สินค้าโภคภัณฑ์นะครับเพื่อลดความสับสนทางกฎหมายทำเนียบขาวผลักดันให้ผ่าน ภายในไตรมาสที่ สี่ ปีนี้นะปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และจะถูกรวมเข้ากับร่างกฎหมาย Crypto Market Structure Bill และ อาร์ เอฟ ไอ เอ นะครับกฎหมายนี้นั่นเนี่ยจะ กฎหมายนี้จะเสริมนะ Genius Act นะซึ่ง Genius Act เนี่ยก็เน้นในเรื่องของ Stable Coin นะครับโดยเพิ่มการคุ้มครองผู้ใช้กระเป๋ากระเป๋านะหรือว่าหรือว่า Self Custody นะครับและเปิดทางให้โครงการบล็อกเชนระดมทุนได้ง่ายขึ้นนะครับนักลงทุนคาดว่าเป็นตัวเร่งตลาดกระทิมกระทิงนะสำหรับการออกกฎหมายผ่านกฎหมายนี้นะครับกระตุ้นการลงทุนจากสถาบันนะครับและอาจจะดัน Bitcoin เข้าสู่ สองแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ได้นะครับแต่ก็ยังมีความกังวลนะครับว่า กฎหมายอาจเพิ่มภาระให้สตาร์ทอัพรายเล็กและเปิดช่องให้ธนาคารใหญ่ จำกัดนวัตกรรม DeFi ได้เช่นกันนะครับ นั่นคือข่าวที่น่าติดตามนะในช่วงเดือนตุลาคมและก็ quarter ที่สี่นะครับที่จะถึงนี้นะครับ ในส่วนของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะก็เรียกว่ายังมี inflow ไหลเข้าเป็นบวก ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนจนถึงช่วงนี้นะครับ ตัว Ethereum Spot อี ที เอฟ เองนั้นเนี่ยก็ เป็นบวกเช่นกันนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือน ปลายเดือนกันยายนจนถึงตอนนี้นะครับ นั่นก็ทำให้ราคานะของคริปโตเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา Bitcoin ก็ทำจุดสูงสุดได้นะประมาณสัก หนึ่งแสน สองหมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ วันนี้เองย่อตัวต่ำมาต่ำลงมานะประมาณสัก เอาวันนี้พุ่งขึ้นไปนิดหน่อยนะครับประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับและตามสถิตินะครับอย่างที่แชร์เพื่อนๆเห็นในหลายครั้งแล้วเนี่ย Bitcoin ก็จะทำผลงานได้เป็นบวกนะในช่วงเดือนตุลาคมนะไม่ใช่แค่ Bitcoin นะ ตัว เอาคอยด้วยเช่นกันนะครับแต่ไม่ก็ก็ไม่ใช่เอาคอยทุกตัวนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาคอยโดยเฉพาะตัวที่มีมูลค่าตลาดอยู่ในสิบอันดับแรกเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นตาม Bitcoin ไปด้วยเช่นกันนะครับและถ้าเกิดเราดูตามสถิตินั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin นะถ้าดูตาม weekly นะในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่นะอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสี่นะเราจะเห็นสองสัปดาห์ที่ติดลบ และอีกสองสัปดาห์ที่เป็นบวกนะครับ อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสี่นะมีแท่งสีแดงเนี่ยสองแท่งนะครับแล้วก็สีเขียวอีกสองแท่งนะหลังจากนั้นพฤศจิกาธันวาก็พุ่งขึ้นไปนะครับปี สองพันยี่สิบสาม เองนะตัว ช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ สีแดงสองแท่งนะสองสัปดาห์แรกหลังจากนั้นก็เป็นบวกนะครับ <coughs> ในช่วง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยสัปดาห์แรกนะของเดือนตุลาคมเป็นบวกขึ้นมาแล้วนะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นลบหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นลบก็คงจะไม่แปลกนะเพราะตามสถิตินั้นเนี่ยก็คงจะไม่เขียวตลอดทั้งเดือนนะถ้าเทียบ ต่อสัปดาห์นะครับแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยตลอดทั้งเดือนก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะเป็นบวกนะครับในส่วนของ Bitcoin Dominance ตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ ห้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่เปรียบเทียบ pattern ให้เพื่อนๆดูนะค่อนข้างที่จะคล้ายนะครับกับในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะย่อตัวต่ำลงมาแล้วพุ่งขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะช่วงที่ขึ้นพุ่งขึ้นไปเออโดยเฉพาะช่วงที่ย่อตัวต่ำลงมาแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือช่วงที่เป็น altcoin season นะ Ethereum เองนะวันนี้นั้นเนี่ยราคาขึ้นมาที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับถ้าดูใน time frame daily นั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นบวกอยู่นะวันนี้ สำหรับ Ethereum นะครับ ก็ยังในรอบสัปดาห์นั้นเนี่ยก็ยัง อาจจะติดลบอยู่นะแต่ว่า จุดสูงสุดเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนะจะทะลุประมาณสัก สี่พัน แปดร้อย เหรียญนะไปที่ ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้ภายในเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่านะครับ หุ้นของทอมลีเองนะที่ถือ Ethereum เป็น Treasury เนี่ย วันนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ยัง วิ่งขึ้นนะครับตาม channel ตรงนี้อยู่นะสู้กันเป็นการสู้กันระหว่าง bull กับ bear อยู่นะครับ เหรียญอื่นๆนะ Solana เองนะครับวันนี้ย่อตัวอาทิตย์สัปดาห์นี้ย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้นะเนี่ยถ้าดูก็คือพุ่งขึ้นวิ่งขึ้นไปนะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวโซ XRP เอ่ออยู่ที่ สองจุดแปด เหรียญนะครับขึ้นยังไม่สามารถที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะสำหรับตัว XRP นะครับดูเหมือนจะวิ่งใน channel ตรงนี้นะทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงแต่มีแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP ยังไม่หลุดตรงนี้นะครับ Cardano เองอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนต์นะยังวิ่งอยู่ใน channel ตรงนี้และอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับ Dogecoin นะวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนต์นะ วันนี้วิ่งขึ้นมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ บี เอ็น บี ยังทำจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่องนะตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี เอ็น บี นะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังนะสำหรับค่า Fear and Greed Index ของคริปโตอยู่ที่ หกสิบสองนะอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข่าวทั้งหมดที่มาแชร์ข่าวและข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับยังไงถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะครับเราจะติดตาม bull run รอบนี้และ indicator และ indicator ต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า bull run จบหรือยังนะ สำหรับ cycle นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ